สิทธาธิวารีได้กล่าวถึงสมรภูมิต่างขั้วระหว่างอำนาจเก่าที่พยายามจะใช้การซื้อเสียงวุฒิสมาชิกเพื่อให้ได้เสียงเพิ่มในสภาแต่ในขณะที่พรรคการเมืองรุ่นใหม่ก็สามารถชนะการเลือกตั้งทั้งประเทศได้เช่นกันนี่จะกลายเป็นการดวลกันระหว่างพรรคการเมืองหน้าเดิมที่ยังคงใช้วิธีเดิมๆเข้าถึงอำนาจกับพรรคที่สร้างบรรทัดฐานใหม่เพื่อให้ประชาชนคนไทยสัมผัสได้ถึงอำนาจของประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
สำหรับบทเรียนประชาธิปไตยตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ผมคิดว่าเราต้องกลับมาย้อนดูครับว่า เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่าหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งมาเป็นระบอบประชาธิปไตย กราฟของคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยย่อมสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะครับ มาย้อนดูว่า เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมากราฟที่ผมพูดเนี่ยณเวลานี้เนี่ยอยู่บนจุดสูงสุด หรือว่ามันตกต่ำลงมา อันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราต้องมาพิจารณาแล้วเราจะได้รู้ว่าไอ้บทเรียนเนี่ยหลังจากที่มีการ เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า จนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยเอาบทเรียนอันไหนที่เราควรจะมาพิจารณา ย้อนไปตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ การปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า อาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยได้เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกๆ ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สอง แน่นอนว่ารัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นณเวลานั้นเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของกราฟประชาธิปไตยนะมันทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยโดดขึ้นไปสูงมาก และกราฟเนี่ยควรจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา เก้าสิบสอง ปี แต่ณปัจจุบันเนี่ยเอาแค่ในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญ ผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย คือเมื่อกราฟโดดขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยประชาธิปไตยก็ยังลุ่มๆดอนๆมาตลอดนะครับ รัฐธรรมนูญที่ผมมองว่าเป็นประชาธิปไตยเป็นฉบับสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ครับ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ร่างโดยพี่น้องประชาชนนะครับ มีการเลือกสสรแล้วก็ไม่มีอำนาจใดๆเข้ามาเกี่ยวพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างอย่างตรงไปตรงมา เราลองกลับมาดูครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมีการร่างอย่างไรบ้าง ต้องยอมรับก่อนว่าคนที่ร่างรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญให้กับทั้งในเรื่องของประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยด้วย และก็ร่างรัฐธรรมนูญให้กับการยึดอำนาจการทำรัฐประหารด้วย ขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญในการรัฐประหารเนี่ยคนร่างเนี่ยออกมายืนยันเลยครับ บอกว่าการเขียนรัฐธรรมนูญก็ต้องเป็นไปตามใจของผู้ที่สั่งให้เขียน มีคำพูดแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สั่งให้เขียนก็คือคนที่ยึดอำนาจไป รัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เนี่ยน่าจะเขียนโดยคนกลุ่มเดิมๆซ้ำๆ โดยเฉพาะคนที่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็น เลขานุการตั้งแต่เด็กๆ ตอนร่างรัฐธรรมนูญเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็มามีส่วนร่วมในการเขียนจนกระทั่งรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้าย ผมเชื่อว่าบทเรียนหรือการพัฒนาเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังเราเป็นรอง เราแพ้การพัฒนาหรือการกลายพันธุ์ของฝ่ายเผด็จการ การกลายพันธุ์ของฝ่ายเผด็จการเนี่ยเราเคยได้ยินนะครับว่า คำว่า เคยมีการพูดถึงเรื่องต้นไม้พิษผลไม้พิษต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนพูดคนพูดก็เป็นอดีตนายกด้วยซึ่งก็มีบทบาททางการเมืองสำคัญณปัจจุบัน เมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถแยกต้นไม้สองประเภทก็คือต้นไม้พิษหรือว่าอาจจะมองว่าเป็นต้นไม้ของเผด็จการ กับต้นไม้ที่ที่ให้ผลผลิตที่ดีที่เป็นต้นไม้ของประชาธิปไตยเนี่ยเราแยกจากกันชัดเจน แต่จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพัฒนาการของมันคือกลายเป็นว่าเหมือนการทาบกิ่งตัดตัดเขาเรียกว่าอะไรไปไปตัดตาแล้วก็ไปทาบกิ่งนะครับ ก็คือคนที่ออกไปเลือกไปปลูกต้นไม้เนี่ยเขาหวังที่จะปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยเลือกจากฝั่งประชาธิปไตยต้องการให้ไปรวมกันแล้วเราก็ใช้คำว่าได้กลิ่นความเจริญ แต่ว่า ถัดมาเนี่ยกลายเป็นว่าใช้ต้นไม้ที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนี่แหละแล้วก็เอากิ่งเผด็จการมาทาบ ถามว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นผลไม้ที่ดีหรือมันจะเป็นผลไม้พิษอันนี้ผมคิดว่าคิดว่า การเมืองเนี่ยถ้าเกิดมาเปรียบเทียบการเมืองไทยณปัจจุบันเนี่ยออกในรูปแบบได้ออกแบบในรูปแบบที่ผมกล่าวมานี่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการร่างรัฐธรรมนูญครับ เราเนี่ยเล่นในเกมที่เขาเขียนเสมอและคนที่เขียนมา สามถึงสี่สิบ ปีเนี่ยเขาเอาบทเรียนเข้ามาแก้ไขแรกๆก็จะเขียนรัฐธรรมนูญไปในทิศทางหนึ่งซึ่งแน่นอนหลักกฎหมายที่ดีก็คือตัวบทกฎหมายเนี่ยชัดเจนแล้วก็ใช้อำนาจการตัดสินใจของคนให้น้อยที่สุด รัฐธรรมนูญผมไม่แน่ใจว่าจะขัดกับทั้งเพราะในนี้จะมีจะมีอาจารย์มีนักวิชาการเยอะนะครับแต่ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่า เป็นการเขียนแบบเจ้าเล่ห์มากๆคือเป็นการเขียนด้วยการที่สามารถออกได้สองหน้า สามารถออกได้สองหน้าคือเมื่อไรก็ตามที่ผลออกมาตามที่เขาต้องการเขาก็สามารถ ที่จะให้เดินตามนั้นได้ถ้าผลออกมาตรงกันข้ามหรือคำนวณหักกบลบหนี้แล้วเนี่ยขาดทุน เขาก็จะล้มกระดานหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรามามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากรัฐธรรมนูญจากกฎหมายลูกที่กำหนดมา เรามีศาลรัฐธรรมนูญที่จะมาคอยตีความแล้วก็มีองค์กรอิสระต่างๆที่จะมาทำในส่วนของกฎหมายลูกถ้าเราจำได้เนี่ยมันมีตั้งแต่พอเขียนรัฐธรรมนูญมาแล้วก็ฉบับหลังนะครับฉบับปี สี่สิบ ที่ผมบอกเป็นประชาธิปไตยเนี่ยใช้วิธีการหารร้อยซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดแต่การหารร้อยเนี่ยจะทำให้พรรคการเมืองที่ยิ่งที่ใหญ่มากเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นการหารห้าร้อยพรรคการเมืองที่ใหญ่เนี่ยจะโดนตัดทอนลงมา เมื่อเขาเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้ปรากฏว่าเกิดพรรคไทยรักไทยในอดีตแล้วก็ได้สสถล่มทลายครับครั้งแรกก็เกือบครึ่งสภาครั้งที่สอง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจากห้าร้อย เขาก็ มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หลังจากที่มีการยึดอำนาจด้วยการใช้การหารห้าร้อยการหารห้าร้อยเนี่ยถ้าเอาโมเดลเดียวกันไปคำนวณ ไปคำนวณในการเลือกตั้งแบบเดิมเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอาจจะเหลือประมาณสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบเท่านั้นนะครับก็ทำแบบนี้พอกลับก็กลับไปเป็นหารห้าร้อยพอหารห้าร้อยการเมืองก็พัฒนาไปเรื่อยๆเมื่อดูแล้วเอ๊ะหารห้าร้อยขาดทุนอีกแล้วกลับมาหารร้อยใหม่เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ถ้าเรายังจำกันได้และดูให้ละเอียดในเส้นทางการเมืองที่ผ่านมามีการตัดคะแนนพรรคใหญ่ไปแจกพรรคเล็กครับ พรรคเล็กโดน ได้คะแนนจากพรรคก้าวไกลนะเวลานั้นซึ่งควรจะได้ แปดสิบแปด หรือ แปดสิบเจ็ด เสียงนะครับ ผมเข้าใจว่าจะแปดสิบแปด เสียงโดนตัดเหลือ แปดสิบ ตัดเหลือ แปดสิบ แล้วเอาคะแนนไปแจกพรรคเล็กซึ่งได้คะแนนกันคนละ สามหมื่น คะแนนซึ่งจริงพึงมีน่าจะเป็น เจ็ดหมื่น กว่า ก็ไปแจกเพราะรู้อยู่แล้วว่า ใช้เงินไปช็อปได้เอาเงินไปจ่ายเอากล้วยไปแจกและเขาก็จะมารวมกับเราทำให้เราใหญ่ขึ้น คือลำพองใจกันถึงขนาดว่าพูดแม้กระทั่งว่า ตั้งตั้งรัฐบาลไปก่อนเดี๋ยวก็ใหญ่เอง แล้วก็ทำได้ด้วยนะครับพูดแม้กระทั่งว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรา พวกเราคือนักการเมืองพวกเราไม่ใช่ประชาชนเพราะนั้นผมถึงบอกว่าพัฒนาการของประชาธิปไตยเนี่ย ตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า กราฟเนี่ยก็ยังขึ้นมาตลอดหรือลุ่มลุ่มดอนดอนเป็น sideway up ออกด้านข้าง แต่ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังหลังจากการยึดอำนาจ สี่เก้า และยึดอำนาจปี ห้าเจ็ด ปี ห้าเจ็ด พัฒนาการของเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าการยึดอำนาจเมื่อปี สี่เก้า เสียของ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในระยะเวลา โดยเฉพาะ สิบ ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยเขายัดกลไกทุกอย่างเข้าไปในกฎหมาย กฎหมายแม่กฎหมายลูกเข้าไปในองค์กรอิสระเข้าไปในทุกภาคส่วนและปัจจุบัน เมื่อกี้จะมีคำถามที่สองที่เราบอกว่าเอกภาพของประชาธิปไตยนะครับ ผมผมเรียนว่าณปัจจุบันเอกภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพของคนที่กระหายอำนาจและก็ต้องการที่จะเข้าไปหาประโยชน์จากการเมืองเนี่ยเป็นเอกภาพเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าคนที่มีอาวุธคนที่เป็นนายทุนใหญ่คนที่เป็นนักการเมืองทุกอย่างไหลรวมกันไปผสมกลมกลืนกันซึ่งไม่ได้เอื้อต่อประชาธิปไตยเลย ถ้าวนเข้าคำถามที่สองที่บอกว่าเอกภาพของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยผมมองว่าเราต้องเป็นเอกภาพในหลักการประชาธิปไตยคืออยู่ในหลักการเดียวกันหลักการอุดมการณ์และเจตนารมณ์ของประชาธิปไตยต้องเป็นเอกภาพ แต่ความหลากหลายภายใต้เอกภาพอันนี้เนี่ยสามารถที่จะกระทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแยกแยะว่าความขัดแย้งทางประชาธิปไตยความเห็นต่างกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่กลไกประชาธิปไตยที่ถูกต้องเขากำหนดอยู่แล้ว คาดการณ์ในอนาคตต่อไปเราจะที่ผมบอกว่าการเขียนกฎหมายเนี่ยเอื้อให้กับฝ่ายเผด็จการคืออะไรผมบอกเลยครับในการเลือกตั้งสวที่เกิดขึ้น ไม่มีประเทศไหนในโลกที่เขาต้องการให้ประเทศเจริญแล้วเขียนกฎเกณฑ์การเลือกตั้งแบบนี้ออกมาให้สับสนอลหม่านหมดแล้วก็แบบท้าทายหนึ่งคือให้คนลงสมัครเนี่ยฟ้องร้องกันระเนระนาด คนที่สมัครเข้าไปดีๆเป็นคนดีๆตอนนี้ยังไงรู้ไหมครับพอเข้ามาถึงเนี่ยจะไปไป ไปถึงแบบขั้นตอนที่สามที่สี่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ถ้าอยากชนะต้องกลืนเข้าไปกับระบบเดิมๆก็คือต้องไปสังกัดพรรคการเมือง และ การเลือกตั้งแบบนี้เนี่ยมันมัน challenge มันท้าทายนักการเมืองให้เข้าไป แสวงหาสมาชิกรัฐสภาเพิ่มเติม โดยการใช้เงินน้อยกว่าการเลือกตั้งเป็นสิบเท่า การเลือกตั้งต้องซื้อตัวสส หกสิบแปดสิบ ล้านบาทนะครับ ใช้เงินในพื้นที่ซื้อเสียงอาจจะร่วมร้อยล้านบาท ได้ก็ได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้ ครั้งนี้คัดกันมาให้เหลือน้อยแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อเสียงจำนวนเป็นหมื่นๆคน แต่ว่าใช้แค่ไม่กี่สิบคนก็สามารถชนะได้ สามารถได้ได้สมาชิกรัฐสภามาหนึ่งคน ที่มีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับสสที่ต้องใช้เงินเป็นร้อยๆล้านในการที่จะไปเลือกตั้งแบบผิดๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อเขียนกฎหมายแบบนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง กลับไปดูข้อที่ผมบอกครับ เขาเขียนกฎหมายมาโดยที่ถ้าถึงเวลาสรุปจำนวนสวใหม่ๆของเราที่จะได้มาสองร้อยคนเนี่ย เป็นพวกตัวเองอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมที่ต้องการ เขาก็ปล่อยให้สวทำงานได้ แต่ถ้าคำนวณมาแล้วปรากฏว่าสวของอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าของคนกลางๆที่ตัวเองไปสั่งไม่ได้ คนที่ทำตามความถูกต้องเนี้ย เข้าไปเยอะ เขาก็สามารถล้มกระดาน หยิบจับข้อกฎหมายตรงไหนมาก็ได้ นี่คือความเจ้าเล่ห์ที่ฝังไว้ในรัฐธรรมนูญ และถ้าเรายังต้อง สู้กันในระบอบประชาธิปไตยโดยที่อยู่กับระบบแบบนี้ผมเชื่อว่าโอกาสที่เราจะไปถึงคำถามข้อที่สามที่บอกว่าการเป็น ประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์เนี่ยสามารถจะเป็นไปได้หรือไม่ คือผมต้องเรียนก่อนครับว่าคำว่าประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์ซึ่งตั้งแต่สมัยท่านปรีดีมาจนถึงปัจจุบัน เก้าสิบสอง ปีเนี่ยแน่นอนว่าเราเปลี่ยนจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดอยู่ภายใต้ระบอบที่เรียกว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอันนี้ในในความคิดผมนะครับเพราะว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดไปนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็อาจจะโดนข้อหานู้นข้อหานี้ไปถึงขั้น ล้มล้างการปกครองได้หรือว่าปัจจุบันเนี่ยเขาดูละเอียดไปถึงขั้นว่าพูดแตะตรงนู้นตรงนี้ก็เป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแต่เอาแค่ว่าการที่จะเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสำหรับระบบการเมืองแบบบ้านเราที่ทุกฝ่ายไหลรวมกันไปแล้วก็ไปทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าน่าเราน่าที่จะอยู่บนเส้นกราฟของประชาธิปไตยที่กำลังดิ่งตกต่ำลงทุกวันนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้พูดให้หดหู่นะครับ ภาพที่เห็นแล้วก็เป็นส่วนดีก็คือการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ฝ่ายที่ไม่ใช้เงินในการซื้อเสียงใช้เงินแค่การบริหารจัดการตามปกติที่กกต.อนุญาตกกต.กำหนดเนี่ยสามารถที่ชนะแล้วได้เสียงส่วนใหญ่เข้าไปในรัฐสภานะครับผมเชื่อว่าครั้งหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและประชาธิปไตยสมบูรณ์อย่างที่เราต้องการที่จะเห็นก็จะมีวันนั้นเกิดขึ้นจริงครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ